ครูไพบูลย์เคลื่อนไหวแล้วหลังเอ๋มิราแฉไม่ส่งเงินให้ลูกสักบาท ร้อนระอุโซเชียลแทบไม่ได้พัก ล่าสุดครูไพบูลย์แสงเดือนนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวหลังเอ๋มิราแฉไม่ส่งเงินให้ลูกสักบาท โดยเธอนั้นได้แชร์โพสต์ของทนายเก่งที่ระบุข้อความว่าลิซ่าไม่มาแน่ๆแต่หมายตั้งและยึดทรัพย์ขายทอดตลาดไปถึงบ้านแน่ๆเป็นพ่อคนแต่ความรับผิดชอบไม่มีคนแบบนี้ไม่ต้องมีที่ยืน และงานนี้ก็ร้อนระอุโซเชียลแทบไม่ได้พัก ล่าสุดครูไพบูลย์แสงเดือนนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังเอ๋มิราแฉไม่ส่งเงินให้ลูกสักบาท โดยเขานั้นได้โพสต์ระบุข้อความทันทีว่าผมยังยืนยันแบบนี้กับคนพวกนี้ นานแล้วที่ผมไม่เคยสนใจพวกมันเลย ทั้งที่พวกมันพยายามกล่าวถึงผมพาดพิงเกาะกระแสมาเนืองๆ ขอให้ทุกคนย้อนดูพฤติกรรมทุกอย่างของคนพวกนี้ ว่าที่มันพูดมันทำอะไรได้เหมือนที่มันพูดบ้างหรือยัง ทุกอย่างก็ชัดเจนปรากฏดังที่ผ่านมาชีวิตผมและครอบครัวก็ยังดำเนินไปอย่างมีความสุขครับ